เมื่อกี้ตัดเอ่อ
ยังไง
เรดปัทเวียหรือสลัดแดงไปแล้วนะคะแล้วก็ผักคอส ต่อไปจะตัด กรีนโอ๊ค
เอามา
ค่อยๆตัดไป ต้นมันอยู่ใสล่ะ โอเค
จ้า
นี่คือหนึ่งกอค่ะคน
ปืด คุณแม่ เจ้าก็เก่งแท้
สองกอถุงหนึ่งพอดีเลยนะ
คุณแม่คือเก่งแท้
อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นไม่อายเขิน
อีหลี
อุ้ย โอ้ยท่านผู้ชมจ้า
คลิปนี้มีแต่อุ้ยกับโอ้ย
โอ้โอ้โอ้ลุกลุกลุกโอ้ย
นั่นเอ๊ะ
มันกรอบอ่ะ
อุ้ย หืมคุณแม่ สมกับคุณแม่ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงอยู่เนาะ
ไม่ได้เลยลูกเอ้ยื
อ ม
เลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ไหน ท้องพ่อ
เอา
ท้องแม่เดี๋ยวเสียลิขสิทธิ์
โอ้ย อืม
เก็บไม่ได้ต้องให้เขา
ใครไม่ได้กินผักสุนารีถือว่าพลาดนะจ๊ะ
ถือว่าโชคดีนะ อันนี้เราปลูกทีหน่อยเพราะว่าพื้นที่มันจำกัด
จ้ะ ปลูก ทั้งกรอบทั้งไม่กล้าจับทั้งสวยทั้งโอ้ยสมปิ อืม
คิดดูว่า จะตัดพักแม่บ้านมันไม่ยอมกลับบ้านเลยอ่ะ วันนี้มันต้องกลับบ้านไม่กลับ บอกรอช่วยเจ๊ตัดผัก
อืม
ที่ สลับแถวสามจ้ะ โอ้โห ก่อนนี่จะมางาง
อืม
จะมาง้างจะไม่แง่ง คนจ๋าปลูกได้ง่ายๆเลยเด้อ เดี๋ยวคนก็จะไม่ซื้อ พักแล้วก็ต้องนี่แหละ ต้องค่อยจับเลยล่ะค่ะไม่งั้นแตก
จ้ะ อือหือ
ตัดเว้นระยะมา สะอ่อน <laughs> การ์ตูนสะอ่อนมองใหญ่เลย
สะออนผักคุณแม่
เฮ้ ย แม่ก็สะอ่อนลูกเลย สะอ่อนมากๆเลย หัวใจสะอ่อน มันแล้วมันอ่อนมากเลยเนี่ย
ถ่ายคลิปนี้จักจะเป็นยังไงเด้อทั้งมองผักทั้งมอง <laughs> เฮ็ดมันลึกกึกกักอยู่ผักก็ได้เออแต่อ่อนซอนคุณแม่ สมใจนึกแป้งน้ำจริงๆ โอ้ยพี่น้อง ความสวยความงาม อือหือ นี่
ไม่งามอันใบไหนไม่งามดึงออกนะนาง
จ้ะ
อย่าไปเสียดาย เราให้ลูกค้าเขาดีๆแล้ว
ลงมือทำคนเดียวเลยนะคะ แปลงผักนี่อันนี้สองต้นพอดี
จะมาตัด ได้อันไหนเล็กก็ใส่สองต้น
นั่นแหละนั่นแหละสองต้น
สองต้น มันมีอันเล็กอันใหญ่ก็เฉลี่ยกันไปลูก
เออ เห็นดังเบิ่งคักๆซะ ยังไงทุกคนจ๋ามันเป็นตา
โอ้มันจะเลอะดินเด้อแต่ว่าก็ ไม่มีอะไรแล้วไปล้างเอา อีก อีกแถว นี่อันนี้อ่อนทั้งยวงเลย ทั้งยวงเลย ตอนที่ปลูกเหมือนกับว่าอันไหนต้นเล็กแม่ก็ใส่สอง
จ้ะ ทีนี้เรารู้ละ
หนึ่งอย่างเดียว
หนูไม่เคยเห็นผัก พวกนี้ที่เขาปลูกปลูกในพื้นดินแบบสวยขนาดนี้นะคุณแม่ส่วนมากเขาจะปลูกในน้ำ
อืม
อันนี้คือแบบว่าสมบูรณ์มากค่ะ สวย
ฉันโอ้ฉันกลัวมันหักอ่ะ มันก็ค่อยๆทำที่สุดแหละ อ่ะโอเคแล้วลูกเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะตัดเล็ดโอ๊กอีก
จ้ะ